ให้เจ้า
เออ ท่านไม่ไปแล้วเหรอยาย
บอกมาใครจะมาเอาเงินให้เจ้า
ผู้หญิงคนนี้ฉลาดขึ้นตอนไหนกันนะ ฉันเห็นนางเป็นคนซื่อเลยบอกฝ่าบาทว่าจะพานางมานี่
เจ้าอย่าคิดว่าข้าโง่นะบอกมาซะดีๆ
ถ้านางเห็นแล้วก็พูดออกไปเลยแล้วกันนะอาจจะได้ผลดีสองทางเอาละเอาละฮะ เอาดาบลงก่อนนะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะ เย้ย
ถ้าเจ้าพูดไม่ได้ในวันนี้ ข้าจะฆ่าเจ้าในนามของฝ่าบาท
ท่านพูดอะไรกันนะฮะข้าไม่ใช่โจรข่มขืนนะข้าไม่ทำแบบนั้นหรอกข้าและท่านไม่มีความสัมพันธ์แบบนั้นเลยนะอย่ามาใส่ร้ายข้านะ โอ้โอ้ ข้าเข้าใจแล้วท่านชอบข้าใช่ไหมและอยากทำลายชื่อเสียงของข้าเพื่อให้พวกพี่สาวเกลียดข้าเหรอฮะจะได้ครอบครองข้าคนเดียวใช่ไหม
นี่ เจ้ามาไร้ยางอาย
เอ้ยเอาละเอาละเอาละ เอ้ยมา พูดเรื่องสำคัญเถอะถ้าไม่ผิดจากที่ข้าคิดไม่น่าจะมีคนเอาเงินมาให้เรา แถมยังเป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะ คืนนี้เราสองคนต้องรวยแน่ๆเลย
ฉินเจ๋อฝ่าบาทส่งเจ้ามาเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมเจ้ากลับมาทำตัวมีหน้ามีตาเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองรับสินบน
โถเอ้ย มา คุณป้าท่านจะตื่นเต้นไปเลยนะข้าถามท่านนะฝ่าบาทส่งท่านมาเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมท่านได้รับราชโองการกับองครักษ์คนหนึ่งแล้วไม่มีเงินทองอะไรเลยข้าจะจัดการน้ำท่วมได้ยังไงกันเล่าคิดดูสิ
แต่ท่านไม่สามารถรับสินบนหรือร่วมมือกับพวกเขาได้
เฮ้ยท่านพูดอะไรเนี่ย เงินพวกนี้มันมาจากการรีดไถชาวบ้านไม่ใช่เหรอ
ใช่ แล้วไง
ถ้างั้นข้าจะใช้เงินนี้แก้ปัญหาน้ำท่วมนี่นับว่าเอามาจากประชาชนและใช้เพื่อประชาชนไม่ใช่เหรอ
อืม
ถ้างั้นหลังจากข้าช่วยผู้ประสบภัยและแก้ปัญหาน้ำท่วมเงินที่เหลือก็เป็นรางวัลจากฝ่าบาทให้เราสองคนเหมาะสมไหม
อืม
เอ้ย
เออ ไม่แต่เงินแค่เท่านี้แม้แต่ช่วยผู้ประสบภัยยังไม่พอจะมีเหลือได้ยังไง
งั้นเรามาเดิมพันกันเถอะ
เดิมพันอะไร
เฮ้ย ถ้าข้าชนะท่านต้องฟังข้านะ
จะทำอะไร
เ
ท่านฉิน
รีบซ่อนตัวไป
ฮะทำไมข้าต้องซ่อนตัวด้วย
อย่าพูดอะไรเลยไม่มีเวลาอธิบายแล้วรีบซ่อนตัวไป
นั่นไม่ใช่ที่ซ่อนจะไปซ่อนที่ไหนเล่า
ไปซ่อนที่เตียงไป
ฮะ
เฮ้ย
อันนี้โอ้ย ฉินเจ๋อจะทำอะไรของเจ้าเนี่ย
ถ้าท่านทำเรื่องข้าเสียหายข้าจะบอกฝ่าบาทว่าเป็นเพราะท่านทำให้ข้าหมดแรงจนไม่สามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมได้
อ๋อ ไรยังไอ นี่ฉินเจ๋อ
ฮะ พี่ ใครอะเข้ามา ท่านคือ
อ๋อ ข้าคือหวังปินรองผู้บัญชาการเขตเจียงหนานได้พบท่านแล้ว เมื่อครู่เราเจอกันที่โรงเตี๊ยม
<laughs> ท่านหวังยินดีที่ได้พบนะ
<laughs>
ไม่ทราบว่าท่านมาหาข้าในยามดึกทำไมมีธุระอันใดเหรอ
อ๋อ เมื่อสักครู่ที่โรงเตี๊ยมข้าน่ะเห็นท่านอาจจะเมาเล็กน้อย จึงได้ เตรียมน้ำซุปบำรุงมาให้ท่าน
อ๋อ เข้าใจแล้ว ท่านหวังนี่ใจดีจริงๆอ่ะอ๋อ
ท่านขอรับ
อ๋อ
เรื่องน้ำท่วมยังต้องการท่านเป็นผู้ควบคุมทั้งการจัดการ ต้องรักษาสุขภาพ ท่านลองชิมซุปดู
เฮ้ยนี่ท่านหวังก็เกรงใจจังเลยอ่ะ
<laughs> นี่เป็นเพียงความตั้งใจเล็กน้อยของข้าน้อย หากว่าท่านชอบซุปแก้เมาข้าก็ยินดีที่จะเตรียมไว้ให้ท่านทุกเมื่อ
อ๋อดีดีดี ท่านหวังนี่ดีจริงๆนะเป็นข้าราชการที่ภักดีต่อฝ่าบาทจริงๆพอกลับไปเมืองหลวงข้าจะยกย่องท่านให้คนอื่นฟังนะ
<laughs> ขอบพระคุณท่านมากๆ
โอ้โห
<laughs> เวลานี้ดึกแล้วข้าขอลากลับก่อนนะ
อ๋อดีท่านหวังเดินทางปลอดภัย
<laughs>
เฮ้ย นี่คือทุนที่ฉันจะใช้ในการสร้างฐานะหลังออกจากวัง
คนชั่ว คิดจะเก็บทรัพย์สินของตัวเองเอาไว้ใช่ไหมเดี๋ยวกลับไปเมืองหลวงจะดูว่าฝ่าบาทจะลงโทษเจ้าอย่างไร เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าพวกเขาจะ ให้เงินเจ้ามากขนาดนี้ ได้ทองคำจำนวนมากขนาดนี้ แน่ละพวกเขาคงโกงเงินจากประชาชนมาเยอะ ข้าจะทูลฝ่าบาทให้จัดการพวกเขาให้หมด
นี่มันแค่เริ่มต้นนี่ อยากรู้ไหมว่าทำไมพวกเขาถึงให้เงินกับข้า
ทำไมล่ะ
เฮ้ยข้าจะไม่บอกท่านหรอกเพราะว่าเจ้าเอาดาบมาขู่ข้าไงเล่า
เจ้า
เอาละเอาละเอาละรีบกลับห้องเถอะอย่าขัดจังหวะตอนข้าเก็บเงินนะ
เจ้าหมายถึงว่าจะมีคนให้เงินเจ้าอีกเหรอ
เฮ้ย แน่นอน ข้าเคยบอกท่านแล้วเงินนี้ช่วยสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้และทำให้เรารวยขึ้นเยอะได้ด้วยนะคิดว่าข้าพูดเล่นหรือไง ถ้าไม่กลัวว่านางจะไปบอกฝ่าบาทก็คงไม่บอกนางหรอกแต่ว่าตอนนี้ต้องส่งให้นางไปเงียบๆแม้ฝ่าบาทจะรู้เรื่องนี้แต่ก็ไม่รู้ตัวเลขที่แท้จริง ฉันจะได้มีโอกาสควบคุมเรื่องนี้ไงเล่า
ข้าไม่ไป
ฮะ
ข้าจะอยู่บนเตียงของเจ้าและจับตามองเจ้า
นี่ถ้าจะไม่กลับห้องแล้วมาอยู่บนเตียงข้าทำไมเล่า นางคงไม่รู้ใจฉันหรอกนะ ไม่มีทางหรอก ไม่ฉลาดขนาดนั้นหรอก เป็นพวกมีปัญหาได้ไงแล้วถ้านางเป็นพวกมีปัญหาที่ชอบนอนบนเตียงผู้ชายล่ะถ้านางจะตามฉันไปนอนด้วยตลอด ก็อาจจะไม่เลวนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกข้าจะอยู่ที่นี่ จะเลือกนอนบนเตียงของท่าน หรือจะอยู่ที่หน้าห้องดูก็ได้ ว่าใครจะมาให้เงินเจ้า
เอาละเอาละเอาละท่านป้าท่านป้าข้าสารภาพแล้วรีบไปรีบไปจะมีคนมาแล้วเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเร็ว ดูเหมือนว่าเราคงต้องให้มากขึ้นหน่อย เพิ่มค่าปิดปาก ตอนนี้ก็เป็นเงินของฉันแล้วอะ